จากสภาวะของอากาศในประเทศไทยที่แปรปรวน ถึงแม้ว่าตั้งแต่ช่วงวันที่ 18 ถึง 22 พฤษภาคม มรสุมจะมีกำลังอ่อนลงส่งผลทำให้ปริมาณของฝนในประเทศไทยจะลดลง แต่สืบเนื่องด้วยจากมีอิทธิพลของลมจากทางตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดนำความชื้นจากทางทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมทางช่วงบริเวณประเทศไทยยังส่งผลทำให้ประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวโดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำเจาะพื้นที่เสี่ยงภัยจากโมเดลอัปเดตช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้อาทิตย์ที่ 18 พฤษภาคมปริมาณของฝนตกหนักถึงหนักมากในวันนี้พื้นที่ใดต้องจับตาและเฝ้าระวังหลังจากนั้นช่วงตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 27 พฤษภาคมเป็นต้นไปจับตาพายุฝนฟ้าคะนองชุดใหญ่จะกลับมาเป็นช่วงที่ต้องติดตามและเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษในประเทศไทยจะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งเนื่องจากมรสุมจากทางตะวันตกเฉียงใต้จะกลับมามีกำลังแรงขึ้นประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำที่มีกำลังค่อนข้างแรงปกคลุมทางช่วงทะเลอันดามัน